ใส่กับข้าวที่แรกนะหลังนาเลยก็เลยมาใส่บักเขือคูเม็ด50นี่บ่มีที่เดินเลยเด้สวนตรงข้ามเพิ่นก็มาถามอยู่มันก็ยังสีด
ใหญ่สุดมันประมาณไหน
ประมาณ90กรัมเนาะเกือบขีดไหมลูกมันสมบูรณ์นะ
เกือบขีด ดอกดกผลดกแล้วก็ต้นสมบูรณ์แข็งแรงและที่สำคัญนะคะก็คือลดการใช้สารเคมีลง
ครับ แม่นเฉพาะปีนี้บ่ได้ฉีดเลยยาฆ่าแมลงเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้ เอฟอช และปุ๋ยจอมยุทธเราเดินทางกันมาที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครมาพบกับเกษตรกรที่ปลูกมะเขือเทศมากว่า10 ปีนะคะ เกษตรกรจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้มาพบกับคุณพ่อนะคะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรเป็นเกษตรกรอยู่ที่ไหนคะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม พ่อก็ชื่อธวัชชัยเนาะอัคนานามสกุล
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยกี่ไร่คะคุณพ่อ
อันปลูกอยู่นี่มันสิ3ไร่นี่แหละครับมันเป็น B ที่2กับ TK B ที่2นี่มันสิลูกดกเวลาสุกมันสิสุกพร้อมกันเลยนะครับ TK นี่มันสิห่างเลยก็ลูกใหญ่ตลาดอันหมากเขียสีที่ส่งเข้าตลาดไทยนี่เขาก็ต้องการอัน TK ว่าลูกมันใหญ่เปลือกมันสิแข็งราคาก็บ่ต่างกันนี่ครับคนสวนเฮานี่4บาทปีได้ดีๆก็5บาทเท่านั้น
จุดเริ่มต้นในการที่มาปลูกมะเขือเทศเลยคืออะไรคะ
ที่แรกๆกันว่าเขาแล้วเขาแล้วบ่มีรายได้หยังบ่ก็เลยไปเอาในน้ำอยู่ดอนเขืองมาปลูกอยู่ 6-7 ปีพุ่นนี้แต่ก็มาหยุดวาง5 ปีนี่ขึ้นข้างผมว่ามันบ่ได้หยุดนะต้องได้ลงมามัดตามยอดตามหยังมันทุกมื้อนั่นบ่มัดข้างมันก็ลูกมันงามเวลามันหนักแล้วบัดนี้มันหักได้บัดนี้เฮ็ดให้ยุ่งยากนะบัดนี้แรงงานเฮาก็บ่มีแน่นบ่เฮ็ด 2คนก็เป็นแฟนจังซี่นะมันก็เลยเฮ็ดจังซี่ก็ง่ายกว่า
ค่ะ
ปลูกที่แรกนี่อยากให้มันงามเนาะเลี้ยงหมูก็เอาน้ำหมักขี้หมูมาหดแบบว่ามันขยันเอาไว้
ค่ะ
<laughs> ปลูกที่แรกนี่ว่าอยากให้มันได้อยากให้มันงามนะ
จ้ะ
ได้อยู่ปลูกปีนั้น2ซองกันก็ได้1,000 กว่าลังบ่เด้
สองซองนี้พื้นที่ประมาณกี่ไร่คะ
นี่เด้ครับนี่2งานนี่บ่ได้ลงทุนนี้ปลูกปีแรกๆนี่ปลูก2ไร่นี่คูเม็ด50นี่บ่มีที่เดินเลยเด้แต่ว่าอันบ่พันธุ์นี่นะมันเป็นพันธุ์เพชรมณีมันสิแตกยอดออกไปเรื่อยๆนะ ใส่ปุ๋ย2รอบเนาะปุ๋ยทางดินนี่2รอบรอบแรกก็สิเป็นยูเรียรอบ2ก็สิเป็น15รอบแรกนี่คือจังปลูกได้ประมาณ2อาทิตย์เนาะมันติดเฮาก็กบปุ๋ยเลยนะ
ค่ะ
กบปุ๋ยยูเรียนะปีที่แรกหันมันก็สิมีแค่หนอนเนาะมันสิไข่ใส่ใต้ใบเด้ครับเฮาก็เบิ่งบ่ให้ดินแห้งนะครับให้ซุ่มมันสิเอาเข้าแห้งดีเพราะว่ารากมันสิบ่ได้สะงักมันบ่รากมันซุ่มออกมานี่เฮาก็เอาน้ำเข้าล้นนี่บาดนี้ให้หลายก็บ่ดีเด้บาดนี้คันดินมันชื้นเกินไปแม่นบ่มันก็สิเหลืองแล้วล่ะ
พอต้นมันเหลืองมันส่งผลกับพวกดอกพวกผลไหมคะ
ส่งไปเบิดแล้วครับลูกก็สิบ่ใหญ่นะ
ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บขายเนี่ยค่ะใช้เวลาประมาณกี่วัน
ประมาณ3 เดือนเนาะเพราะว่าเรื่องคันมันเป็นแปลงใหญ่จั่งซี้แม่นบ่เก็บอยู่2 มื้อว่าย่างพักก็สิพักมื้อหนึ่งก็สิเวียนมาเก็บมาอีกถ้ามันลูกแดง
ค่ะ อ๋อ
อากาศก็ร้อนบัดนี้มันก็เร็วเดะบัดนี้ครับผม
ค่ะ มันก็จะสุกไวขึ้นอากาศเย็นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ดีอยู่แต่ว่ามันนั่นช่วงเขาปลูกเล็กๆเจริญเติบโตมันช้าเนาะ
มันช้าใช่ไหมคะอ๋อ
มันหนาวนะ ของพ่อนี่ทุกปีตะกี้นั่นลูกมะเขือสีเนาะเขาสิรับซื้อไปตลาดไทหลังๆมานี่ก็มันราคาบ่นี่ก็เลยเก็บเป็นมะเขือแดงคันมะเขือแดงคือเก็บแดงเลยครับคันมะเขือสีก็คือออกก้นสีส้มเนี่ยเนาะมะเขือสีนี่ปีนี้เขาซื้อนั่น4 บาท <laughs> แต่ว่าก็ใครกว่ามะเขือแดงมะเขือแดงก็2
4 บาท
บาทเดี๋ยวนี้
ค่ะ
2 บาท 50คันปลูกประมาณ2 ไร่นี่คันเก็บเบิดมันก็สิเกือบ150ลังเลยปีตะกี้น่ะมัน2 บาท 50เนาะลังหนึ่งก็30 โล
ลองคำนวณดูนะคะโลละ2 บาท
ครับผม
50 1ลังประมาณ30โลวันละ 150ลัง
30 โล ครับผมค่าปุ๋ยนั่นก็สิ5 สอบของอิหยังแกมมาบ่
ค่ะ
ของลูกหันก็เบิดไป 3 ขวด
3ชุด 3 ขวด
3 ชุด
ก็คือมีทั้งปุ๋ยทางดินแล้วก็มีปุ๋ยทางใบใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ยคุณพ่อบำรุงยังไงบ้างคะ
ก็ใช้แต่แกมมาบ่
แกมมาทู
ครับผม
ใช้ควบคู่กับเอฟอสสารนำพาไหมคะ
ครับ กับเอฟอร์ดนะครับเพราะว่าลูกชายอั่นไปรู้จักกับผลิตภัณฑ์นี่นะก็เลยแนะนำให้พ่อมาใส่กับข้าวที่แรกนะบัดนี้มาหลังนาเลยก็เลยมาใส่บักเขือ
ใบมันเป็นยังไงคะ
ใบมันสีเขียวมันบ่เหี่ยวเฉานะเขียวงามดีนะแต่ยอดก็ดีอยู่ครับเฉพาะปีนี้บ่ได้ฉีดเลยยาฆ่าแมลงเนี่ย
แสดงว่าต้นมันสมบูรณ์มาก
เพราะว่าปีนี้ซื้อมาแล้วแต่ว่าบ่ได้ฉีด
<laughs> จอมยุทธล่ะคะเอมม่าได้ใช้ร่วมกับตัวแกรมมาทูไหมคะ
ใช้ร่วม ครับใช้ร่วมกัน
อ๋อแสดงว่าก็คือเอามาช่วยเอาเอมม่ามาช่วยเสริมกับแกรมมาทูให้มันแข็งแรงมากขึ้น
ครับ ครับผม ครับผมก็น่าจะเปลี่ยนสั้นเพราะว่าบ่ได้ฉีดกันแมลงกันหยังเลยนะฉีดร่วมกันมาเลยพวกเอฟอร์ดพวกกันแกมมาทูกับซีโฟบ่
ค่ะ
นี่แหละพวกนี้แหละจอมยุทธนี่
อ๋อ
แต่ว่าบ่แม่นรวมนี่เด้3 มื้อฉีดตัวนี้อีก3 มื้อก็ฉีดตัวนึงไปจังซี่นะ
อ๋อแล้วเรื่องการติดผลล่ะคะ
ติดผลนี่คือว่าสิติดดีแล้วครับเพราะว่ามันเห็นหมากน้อยเห็นพร้อมนะ
แบบนี้นี่มันใหญ่สุดมันประมาณไหนคะพ่อ
ประมาณ90 กรัมเนาะถ้าลูกมันใหญ่เต็มที่นะพ่อเคยสั่งเบิ่งนะเกือบขีดไหมลูกมันสมบูรณ์นะ
เกือบขีด บางคนที่ปลูกใหม่ๆอะค่ะคุณพ่อเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าไออาการใบเหี่ยวอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ใบม้วนอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไร
ตัวนี้นั่นคันใบมันเริ่มห่อนี่ผลมันก็สิใหญ่แม่นบ่มันเริ่มติดผล เริ่มดกนะ
ค่ะ
หมากมันเริ่มดกมันสิไปเลี้ยงผลมันนะพวกสารอาหารนะครับ
แต่ ก็คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในการปลูกมะเขือเทศผลผลิตปีที่ผ่านๆมาตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์
ครับแม่น ครับ
เอฟอร์ และปุ๋ยจอมยุทธทุกสูตรมาเนี่ยค่ะคุณพ่อ
ครับ
เป็นที่น่าพอใจมากแค่ไหนคะ
ก็ถือว่า 80-90% แล้วครับสวนตรงข้ามเพิ่นปลูกมันเทศเนาะเพิ่นก็มาถามอยู่มันก็ยังฉีดนะ ก็เลยว่าเอาเอฟอร์ดพวกแกมมาทูนี่ล่ะ
คะแนน1 ถึง 10คุณพ่อให้ เอฟอสและปุ๋ยจอมยุทธกี่คะแนนคะ
เก้าไว้
ให้9อีก 1% อีก 1%เหลือไว้ทำไมคะ
<laughs> ครับ ฮะ อีก 1%นี่คือไอ้ปุ๋ยทางดินนะ <laughs>
ค่ะ <laughs> ปุ๋ยทางดินก็ต้องใช้ควบคู่กับปุ๋ยทางใบถูกต้องไหมคะก็คือเราไม่ขาดอยู่ที่การดูแลของเราด้วย
ครับ ครับผมแม่น แม่นครับ แม่น การใส่ใจล่ะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยล่ะ
ใช่ค่ะ ผลผลิตก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะคะ
ครับผม
ข้างหลังนี้คือดอกดกผลดกแล้วก็ต้นสมบูรณ์แข็งแรงและที่สำคัญนะคะก็คือลดการใช้สารเคมีลง
ครับ ครับ แม่นครับ
อยากให้คุณพ่อวัดฝากถึงเกษตรกรที่เขากำลังดูอยู่แล้วยังไม่กล้าตัดสินใจลองใช้หน่อยค่ะ
ครับ สำหรับตัวผมที่ใช้มานะ ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถือว่าเต็มร้อยไป
เต็มร้อย
ครับผม เกษตรกรที่ยังบ่ทันได้เคยใช้ก็อยากให้ลองเบิ่งคันสิว่าใช้เวอร์หลายมันก็บ่แม่นเนาะต้องใช้ด้วยตัวเองจั่งสิรู้จัก
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อวัดมากๆเลยนะคะ
ครับผม ครับ
ที่ได้ให้ทีมงาน เอฟอสและปุ๋ยจอมยุทธมาเยี่ยมชมไร่มะเขือเทศสวยๆข้างหลังนี้นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ
ครับผม
ทีมงาน เอฟอสและปุ๋ยจอมยุทธจะลงไปเยี่ยมชมเกษตรกรที่สวนไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ